สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีน เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะคะ วันที่ 2 ตุลาคม ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ย จนถึงที่ 23 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งมหาอุดในทางโหราศาสตร์ มหาอุดคือมากมายขนาดใหญ่ คือเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ของคุณน่ะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดาวพฤหัสบดีคุณเองอ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนตนุตัวคุณนะ แล้วก็เป็นเรื่องของกรรมะด้วยเรื่องการงาน มาอยู่ในเรือนปุตตะปุ๊บ ตนุปุตตะเนี่ย ตัวคุณน่ะจะเป็นคนที่รักลูกรักบุตรบริวารคุณมากจะรักกันแบบไหน อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะ หรือบางคนน่ะจะมีเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายก็ได้ค่ะ ขี้ใจน้อยก็ได้ เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ หรือจะมีนิสัยแบบเด็กๆก็ได้นะคะ ก็ต้องแต่ละคนเนาะ หรือบางคน อาจเป็นคนเจ้าโปรเจกต์ คิดโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้นะก็มองว่าบางทีอ่ะเป็นมหาอุดเนี่ย คุณอาจจะคิดโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรเกิดขึ้นก็ได้ โปรเจกต์ แต่ละคนก็ต้องรู้ว่าใหญ่มากน้อยของคุณ อยู่ที่อะไรอ่ะ สิ่งที่คุณจะทำอ่ะ เพราะแต่ละคนเนี่ยมันทำอะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม บางคนอาจจะทำพอประมาณ ก็คิดว่าเป็น โปรเจกต์ใหญ่ของคุณละใช่ไหมคะ บางคนไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ย พอไปทำจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาก แล้วเป็นแบบชิ้นใหญ่ มันก็ดูว่าแต่ละคนคือเรื่องอะไร อย่างเงี้ยเป็นดาวพฤหัสบดีนะ ก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความคิดคุณน่ะ อาจจะทำอะไรที่เป็นผลงานใหม่ๆก็ได้ หรือเป็นผลงานที่แบบเพิ่งจะเริ่มทำ แต่มันก็อาจจะเป็นความ อลังการ เยอะก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ดูแต่ละคนนะ ทีนี้ดาวพฤหัสเองเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะอยู่เรือนปุตตะ คุณจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบ คือรับผิดชอบงานเกือบทุกอย่าง จะมากน้อยเพียงใดดูที่พื้นเดิมด้วย ว่า พฤหัสบดีคุณอยู่ตำแหน่งไหนนะ แล้วงานนั้นน่ะ มันอาจจะสมมุติว่ามีงานเข้ามาเยอะ แต่คุณอาจจะมีทีมงาน งานก็ถูกกระจายออกไปใช่ไหม แต่ถ้าบางคนงานเข้ามาเยอะ เป็นงานที่คุณทำเฉพาะคนเดียวเนี่ย มันก็ถือว่ามาก ก็อยู่พื้นเดิมนะ แต่บางคนอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ เป็นงานแก้ไขปัญหาอะไรเนี่ย แต่อาจจะมากน้อยเพียงใดอยู่ที่พื้นเดิมจริงๆนะ ถ้าบางคนน่ะพื้นเดิมเป็นนิดนิดก็คือนิดๆหน่อยๆแสดงว่างานเข้ามาเยอะจริง แต่แบบที่บอกมันอาจจะมีทีมงาน คุณก็ต้องกระจายงานออกไป มันก็ได้รับผิดชอบไม่เยอะใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย หรือ จะได้ทำงาน ตามที่คุณคิดแล้ววางแผนเอาไว้ เมื่อกี้แบบที่บอก คุณอยากทำโปรเจกต์อะไรอ่ะ คุณคิดอะไรไว้อ่ะ บางคนน่ะงานชิ้นนั้นน่ะอาจจะไม่ยืดเยื้อจบในขั้นตอนเดียว จบแบบไหน มันก็ดูว่า เนื้องานที่เขาส่งมาคุณอาจจะเป็นคนแค่แบบ ตรวจ แค่บางส่วนของชิ้นงานนั้นเอง แล้วก็ส่งไปต่อคนอื่นก็ได้ใช่ไหมแต่เราคนมันแตกต่างกันนะคะ ต้องดูนะ ตามเนื้องานแต่ละคนน่ะ บางคนงานคุณเกี่ยวข้องกับเด็กๆ เช่นพฤหัสบดีเนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องของการเปิดโรงเรียนไหม หรือ ร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ไหม บางคน อาจจะเป็น ติวเตอร์ เปิดสอนคอร์สออนไลน์ก็ได้ ซึ่งก็ต้องดูว่าก่อนหน้านี้คุณน่ะทำอะไรมาไหม สมมติว่า คุณติวเป็นติวเตอร์อย่างเงี้ย เมื่อก่อนคุณอาจจะเปิด แต่เปิดเป็นเล็กๆ ตอนนี้ คุณอาจจะขยับขยายสาขาให้โตขึ้นก็ได้ นะแต่ละคนมันแตกต่างกันนะคะ ทีนี้ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำต่างๆเนี่ยนักก็บอกว่ามันอาจจะมีติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะอะไร พฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนจันทร์ เขาเป็นคู่ธาตุดิน คู่ธาตุดินจริงๆก็คือมันมีความหนักแน่นมีความมั่นคงเกิดขึ้นสิ่งที่คุณจะทำมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความขัดแย้ง ในตัวเองด้วยคือ ถ้าตามนิทานชาติเวรเนี่ย พฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นพ่อของพระจันทร์พระจันทร์น่ะได้ทำผิดบางสิ่งบางอย่างพ่อเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พระจันทร์ทำ เขาก็มีการแบบเนี่ยมันมีความขัดแย้งมันก็มีปัญหาแต่ด้วยว่าเป็นพ่อกับลูกอะยังไงอะ มันก็มีการอารมณ์อร่วยกันใช่ไหมคะก็ถึงบอกว่าอาจจะมีติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆการติดขัดของทุกคนเนี่ยต้องบอกก่อนนะ อาจจะ3วันก็ได้5วันก็ได้บางคนอาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ อยู่ที่พื้นเดิมหมดเลย อยู่ที่รอบอายุด้วยนะคะอันนี้ก็บอกตามนี้นะ หรืออีกมุมนึงเนี่ย ดาวสิ่งเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความดีความงามโชคลาภบุญกุศล ที่คนทำกันมาเนี่ยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตัวบทกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่าง ครูบาอาจารย์พระสงฆ์หรือคนเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ถ้าคุณทำความดีมาเยอะช่วยเหลือคนเยอะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องการงานคุณนะ เกิดขึ้นแบบไหนล่ะบางคนอาจจะ ได้ connection บริษัทใหญ่หรือบางคนได้ ได้หุ้นส่วนก็ได้เป็นหุ้นส่วนเข้ามาทำในเรื่องของการงานเนี่ย ก็คืออะไรอาจจะได้ เขาเรียกงานอย่างคุณสมมติคุณจะเปิดสอนโรงเรียนทำอะไรกันเนี่ยคุณอาจจะมีเพื่อนเป็นหุ้นคุณก็ได้เห็นไหมคะมันเกี่ยวเรื่องกับงานกับตัวคุณนั่นแหละ ก็ต้องดูแต่คนนะว่าสถานการณ์ตรงนั้นคือเรื่องอะไรแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าเราทำอะไรผิดกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ปัญหาบอกเลยว่ายังสามารถแก้ไขได้นะแต่ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขหน่อยแต่ของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ